สวัสดีครับผมนะครับวันนี้ก็มาอัปเดต นกหงส์หยกนะครับ หลังจากที่ นำเข้ามานะครับ เป็นซากุระ นะครับ แล้วก็ ที ซี บี นะครับตอนนี้ก็สุขภาพร่างกายก็แข็งแรง โดยรวมแล้วสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีนะครับผมไม่ติดอากาศนะครับ ก็เดี๋ยวก็คงจะ ออกลูก นะครับ อันนี้ก็เป็น ที ซี บี นะครับอันนี้เป็น ที ซี บี เนาะ ที ซี บี ตัวผู้เป็น Follow นะครับ ข้างบนนี้ก็เป็นซากุระนะครับสีสันสวยงามนะครับเป็นสีหวานกับสีเหลืองเนาะ นะครับอันนั้นก็เป็น ที ซี บี เริ่มเข้ารังแล้วนะครับ ก็เป็น นกหงส์หยก ที่สามารถทำสร้างรายได้ให้กับ ครอบครัวอย่างกับผมนะครับ ก็ ว่างจากการทำ สวนเศรษฐกิจพอเพียงใน ที่เล็กๆของบ้านเราเองนะครับ แล้วก็ หันมา เลี้ยงนกหงส์หยกนะครับส่ง ร้านนะครับ แล้วก็ขายตามออนไลน์นะครับ ตอนนี้ก็ ถือว่าไปได้ดีนะครับ ท่านใดที่ มองหาอาชีพนะครับอาชีพที่จะ ไม่รู้จะทำอะไรดีนะครับผมแนะนำให้ลองเลี้ยงนกหงส์หยกนะครับนกหงส์หยกจะเป็นนกที่เลี้ยงง่ายนะครับแล้วก็ให้ลูก ไวนะครับประมาณ สามเดือนสี่เดือนนี่ก็สามารถเข้าคู่ได้แล้วนะครับ เข้าคู่ได้ก็ประมาณ สี่ห้าเดือนก็ออกลูกนะครับออกลูกทีนี้ก็จะเป็น สองคอกก็ประมาณใช้เวลาประมาณสามเดือนนะครับจะได้สองคอกเนาะ เขาออกลูกได้ได้ไวมากนะครับแล้วก็ลูกเขาโตไวนะครับเนี่ยสมมติ อันเนี้ยผมเนี่ยจับลูกลงรังมานะครับตอนนี้ก็กินเก่งแล้วเนาะ อันนี้ก็ เขาจองไปหมดแล้วนะครับ เนาะ อันนี้ติดจองทั้งหมดแล้วนะครับ ก็ เหลือแต่ชุดชุดชุดใหม่ ชุดใหม่ที่กำลัง อออกขนกันก็มีนะครับออกจากไข่กันก็มีนะครับ ก็ตอนนี้รู้สึกว่าจะไม่ค่อยทันนะครับอันนี้อันนี้ก็ซากุระนี่ก็ ยังไม่ได้ให้ผลผลิตนะครับแต่ก็มีแนวโน้มว่า จองมาบ้างแล้วนะครับแต่ก็ยังไม่ได้รับ ตกปากรับคำว่าจะได้นกนะครับเพราะว่าผมอาจจะเอาไว้ ทำต่อยอดไว้ก่อนนะครับเพราะว่าเรานำเข้ามาก็ ราคาค่อนข้างจะ สูงหน่อยนะครับ แล้วก็ของ ไม่ค่อยจะไม่ค่อยมีนะฮะไปยันฟาร์มใหญ่ ก็ยังไม่ได้เพราะว่าฟาร์มใหญ่ก็ติดจองกันหมดนะครับถ้าเป็นซากุระเนาะ นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ไปดู อ่า เอ๊ะเดี๋ยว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 นี่นี่มีอยู่ชุดหนึ่งนะครับ ชุดนี้ที่ผมเอาลงจากรังแม่เขาก็จะ เริ่ม เริ่มถอนขนนะครับก็เริ่มจะไล่ลูกลงรังนะครับบางตัวก็แม่ก็ทำร้ายลูกก็มีก็เราก็ต้องดูแลนะครับมัน มันดูทุกวันนะครับ ถ้าเกิดเห็นท่าไม่ดีเราก็จับออกมาป้อนนะครับอย่างนี้ผมเอาออกมาป้อนหมดเลยนะครับ ก็ เอาโอกาสรอดมันสูงอยู่แล้วนะครับถ้าเราใส่ใจนะครับ จะได้มีส่งลูกค้านะครับอันนี้ก็อีกชุดหนึ่งที่ลงรังมาอันนี้ผมก็ คัดไว้ จะเอาไว้ต่อสายนะครับเอาไว้ทำต่อนะครับอันนี้ก็พัก พักพักนกนะครับพักนกเพราะว่า ออกติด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 กันก็กลัวพ่อแม่เขาจะโทรมตอนนี้ก็เลยเอาผ้าอุดรังไว้นะครับแล้วเดี๋ยวก็ร่างกายก็เริ่มจะสมบูรณ์แล้วนะครับสังเกตที่ลำตัวอ้วนนะครับ สมบูรณ์ก็เดี๋ยวก็จะเปิดรังนะครับเปิดรังให้เขา ไข่ นะครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ อันนี้อันตรายนะครับ แม่กับพ่อเขา ปากแดงๆเห็นไหมครับ ปากพ่อกับแม่เขาจะแดงๆติด นิดๆนะครับ ก็ถือว่าไม่ไม่ได้เรื่องก็ต้องเอาลูกออกไปก่อนนะครับแล้วก็อุดรัง นะครับอุดรังเพื่อยังไม่ให้เขาไข่ตอนนี้ให้เขาพัก ก่อนนะครับ รู้สึกว่าจะเครียด นะครับ ก็ ชุดนี้ชุดนี้ก็เป็นชุดอ่าซากุระนะครับซากุระแล้วก็อ่า อ่าเป็นอังกฤษ ผสม นะครับแล้วก็มี ที ซี บี ผสมอันนี้ก็จะเอาไว้ต่อสายนะครับ อันนี้ก็ยัง ไม่ได้ จำหน่ายให้กับลูกค้านะครับมาถามหาหลายเจ้าแล้วก็ยังยังไม่มีนะครับ อันนี้ก็เป็นที่ ขนออกช้าก็เราจะแยกไว้ต่างหากนะครับบำรุงนะครับให้ขนเขางอกดีก็เดี๋ยวก็จะนำไปใส่กับชุดพวกพี่ๆเขานะครับ อันนี้ติดจองมาแล้วนะครับอันนี้ก็ติดจองแล้วนะครับ นะครับ ก็ มี โปรแกรมจองจองหลายอยู่นะครับ โปรแกรมจองหลายอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดูทางด้านนี้นะครับ ทางด้านนี้ก็ ถ้าอย่างนี้เราก็ต้องสังเกตเพราะลูกเขาเริ่มจะลงรังมาแล้ว นะครับ ถ้าเขาไม่โดนโดนแม่เขาทำร้ายเราก็ปล่อยไว้ได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเห็นทีว่าโดนถอนขนอย่างเงี้ย เราก็ต้องรีบแยกนะครับเอาไปป้อน นะครับอันนี้ก็ เดี๋ยวผมให้ดู ครับอันนี้ก็เป็นพ่อแม่ฟอลโล่ตาแดงนะครับนี่ฮะเห็นไหมครับ อันนี้หนึ่งข้อเขาก็จะมีอยู่ โอ้ ห้า ห้าตัวนะครับออกมาแล้วห้านะครับ เนาะ ห้าตัวทีนี้ก็เดินเนี่ยไอ้ตัวเล็กเนี่ยอันตรายเห็นไหมครับเห็นตัวเล็กไหม ตัวเล็กนี่อันตรายเพราะพี่ๆเขาใหญ่หมดแล้ว นี่เดี๋ยวต้องดูคัดไซส์นะครับถ้าเราเราทำได้ก็คือคัดไซส์เอาเอาไซส์เท่ากันไว้เนี่ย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 น้องเขาจะโดนทับ นะครับเดี๋ยวเราจะต้องหาพ่อแม่บุญธรรมที่ไซส์เท่ากันเนาะ นะครับ ก็ให้ลูกดีนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูไซส์เท่ากันหน่อย ค่อนข้างจะ มีไหมไม่รู้นะครับ นะครับ แนะนำเลยนะครับถ้าท่านใดที่มอง หา ไม่รู้จะทำอะไรดีนะครับมีเงิน เงินทุนไม่เยอะนะครับ แล้วก็อยู่กับบ้านอย่างเงี้ยทำสวนแล้วก็อยากจะมีรายได้ต่อเดือนอย่างเงี้ย ก็ลอง หันมา เพาะนกหงส์หยกนะครับเพาะนกหงส์หยก นะครับก็จะมี รายได้มาจากนกหงส์หยกมั่งก็จะช่วยค่าน้ำค่าไฟเราได้นะครับ บางทีเราก็ต้องขยัน ขายทางออนไลน์ด้วยนะครับ บางท่านก็มารับไปขายตลาดนัดนะครับ ไปไปไปขายที่ตลาดนัดก็ก็ขายได้นะผมก็เคยไปขาย นะครับแต่ตอนนี้มัน อยู่ติดตรงที่ว่าลูกค้าสั่งจองมาเยอะนะครับก็ไม่สามารถที่จะไปตามตลาดนัดได้นะครับ เพราะว่าออกไม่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 ทันแล้วตอนนี้เนาะ ออกไม่ทันนะครับ ก็แนะนำนะครับแนะนำนะครับเพื่อนๆนะครับ ที่มองหา การสร้างรายได้จากครอบครัวนะครับที่โดยที่ไม่เหนื่อยมากนะครับสามารถทำคนเดียวได้นะครับทำคนเดียวได้นะครับโดยการผมจะดูแล คนเดียวนะครับแม่บ้านก็จะ ทำเรื่อง ดูแลภายในบ้านอะไรอย่างเงี้ยเนาะ นะครับแล้วก็ว่างๆก็ ดูนกเนี่ยใช้เวลาดูนกก็ประมาณสักสองชั่วโมงนะครับ ดูความเรียบร้อยเปลี่ยนข้าวเปลี่ยนน้ำดูน้ำนะครับปาดพื้นล่างนะครับปาดพื้นข้างล่างเพราะว่าข้างล่างผมยังเป็นพื้นดินอยู่นะครับ ก็ งบประมาณจากน้อยๆมานะครับจากการ มีงบประมาณน้อยๆขึ้นมาตอนนี้ก็เริ่มเริ่มจะ มีนกเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะครับ นะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามา เข้ามารับชมนะครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับชนบทบ้านเมียนะครับ นะครับ แล้วก็ลองลองดูนะครับลองดูนะครับ ถ้าสนใจ อ่าหรือมีข้อสงสัยอ่าอยากจะขอคำแนะนำหรือพูดคุยแลกเปลี่ยน อ่าได้นะครับ คอมเมนต์ไว้ได้เลยแล้วเดี๋ยวแลกไลน์แลกเฟซกันก็ได้นะครับ นะครับ โอเคคลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับวันนี้ก็ขอ กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม